รอครับรอ อ่ะรีโวหนึ่งคันนะครับ ล้างตู้แอร์ ล้างตู้แอร์เปลี่ยนแผงคอยล์เย็น รถช่างแอร์บ้าน มิวเซเว่น มิวเซเว่นเปลี่ยนผ้าเบรกสี่ล้อนะครับ ตรวจเช็คช่วงล่าง อันนี้รถเถ้าแก่สิบล้อ ซิลิก้านี่เตรียมตัวถอดช่วงล่างครับ โช้คเสีย โช้คเสียน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ เตรียมตัวแล้ว Honda Civic Dimension แก้อาการปวดหัวตัวร้อน ระบายความร้อนไม่ได้นะครับ เสร็จแล้ว แคมรี่ก็จอดที่นี่ แล้วก็มิซูไททัน มิซูไททันก็เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้มาเอารถนะ นี่แปดพันกว่าบาท เปลี่ยนชุดสายพาน timing นะครับแปดพันกว่าบาท แว็กเติมน้ำยาแอร์ด้วย แว็กเติมน้ำยาแอร์ด้วย เบ็ดเสร็จแปดพันกว่าบาท <laughs> ก็งานรอนะครับ ทุกวัน เติมเต็มตลอดนะครับทำสารพัดยี่ห้อนะครับ ผมทำทุกยี่ห้อทำได้ไม่ได้ก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ ทุกอย่างมันมีการแก้ไขในตัวมันเองอยู่แล้วของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปสั้นๆนะครับผมรอกันไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีมาอีกนะเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ